ค่ะ วันนี้พี่คริสตี้ก็จะมาให้ความรู้นะคะในเรื่องชั้นบรรยากาศของโลกนะคะโดยชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยนะคะ ก็แบ่งตามความสูงจากพื้นผิวโลกนะคะ ซึ่งจะแบ่งกันได้อยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชั้นด้วยกันนะคะ มาดูชั้นแรกนะคะ ชั้นโทโพสเฟียร์นะคะ อันนี้จะอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ โดยอุณหภูมินะคะจะค่อยๆลดลงตามระดับความสูงนะคะ ซึ่งอะไรอุณหภูมิลดลงก็คือค่อยๆเย็นขึ้นเย็นขึ้นยิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเองนะคะ แล้วชั้นโทโพสเฟียร์นะคะเป็นชั้นที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศด้วยนะคะ ก็มีปรากฏการณ์ที่สำคัญก็คือมีลมมีเมฆมีพายุแล้วก็มีหิมะนะคะ ต่อไปชั้นสตราโตสเฟียร์นะคะ อันนี้ชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ยเป็นชั้นที่มีเสถียรภาพที่สุดนะคะ มีความสูงก็ตั้งแต่ 10-50 กิโลเมตรนะคะ โดยบรรยากาศในชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ยมีความสงบมากกว่าชั้นโทโพสเฟียร์นะคะ โดยบอลลูนตรวจอากาศเนี่ยสามารถลอยได้สูงถึงเพียงชั้นบรรยากาศชั้นนี้ค่ะ เมื่อบอลลูนนะคะลอยสูงขึ้นไปอีกก็จะแตกนะคะ เนื่องจากความดันอากาศภายในและภายนอกเนี่ยแตกต่างกันมากเกินไปนะคะ โดยชั้นสตราโตสเฟียร์นะคะก็เป็นชั้นที่เครื่องบินจะบินนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปก็คือมีความแปรปรวนของสภาพอากาศอยู่น้อยนะคะ แล้วก็ชั้นนี้นะคะก็จะมีเครื่องบินไอพ่นนะคะบินด้วยนะคะ โดยชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์เนี่ยจะมีแก๊สโอโซนอยู่มากนะคะ ซึ่งจะช่วยสกัดแสงอุลตราไวโอเลตหรือแสง UV นะคะจากดวงอาทิตย์เนี่ยไม่ให้มาถึงโลกเนี่ยมากเกินไปนะคะ ถัดมานะคะชั้นมีโซเฟียร์นะคะ อันนี้ก็จะสูงจากพื้นดินประมาณ 50-80 กิโลเมตรนะคะ ชั้นนี้ก็จะมีชั้นบรรยากาศนะคะเหมือนกับชั้นสตราโตสเฟียร์นะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงอยู่ที่ประมาณลบ90 องศาเซลเซียสนะคะ เนื่องจากแหล่งความร้อนในชั้นโอโซนเนี่ยหายไปนะคะ มวลอากาศในชั้นมีโซสเฟียร์เนี่ยนะคะมีไม่ถึง 0.1 ของมวลอากาศทั้งหมดนะคะ แต่ก็มีความหนาแน่นพอที่จะสร้างความเสียดทานให้แก่อุกกาบาตนะคะที่ตกลงมาจากอวกาศแล้วก็เกิดการลุกไหม้ได้นะ ต่อไปนะคะเป็นชั้นเทอร์โฟสเฟียร์นะคะ ชั้นเทอร์โฟสเฟียร์เนี่ยจะเป็นชั้นที่อยู่สูงมากๆเลยนะคะ โดยที่ระดับความสูง 80-400 กิโลเมตรเนี่ยโมเลกุลของแก๊สไนโตรเจนและออกซิเจนในชั้นบรรยากาศนะคะ ก็จะถูกดูดกลืนรังสีแกมมาและรังสี X นะคะ จนทำให้อะตอมของแก๊สเนี่ยมีอุณหภูมิสูงมากแตกตัวแล้วก็สูญเสียอิเล็กตรอนนะคะ กลายเป็นประจุนะคะ หรือเรียก ว่าไอออนนะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะชั้นเทอร์โมสเฟียร์เนี่ยเราจะเรียกชั้นนี้อีกอย่างหนึ่งว่าไอโอสเฟียร์นะคะ เพราะว่าชั้นนี้นะคะจะมีสมบัติในการสะท้อนคลื่นวิทยุนะคะทำให้เกิดประโยชน์ในการสื่อสารโทรคมนาคมในระยะไกลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นชั้น exosphere นะคะชั้นนี้นี่สูงที่สุดเลยนะคะ บรรยากาศชั้นนี้ก็เจือจางมากนะคะจนไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศนะ องค์ประกอบส่วนใหญ่ก็เป็นแก๊สไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมนะคะไม่มีรอยต่อชัดเจนระหว่างบรรยากาศกับอวกาศนะคะ ก็สรุปได้ว่านะคะชั้นบรรยากาศเนี่ยแบ่งกันอยู่กี่ชั้นคะ5ชั้นนะคะโดยชั้นที่อยู่ใกล้นะคะเราที่สุดนะคะใกล้ผิวโลกมากที่สุดก็คือชั้นโทโพสเฟียร์นะคะ และชั้นที่อยู่ไกลที่สุดก็คือเอ็กโซสเฟียร์นะคะแล้วชั้นไหนคะที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไอโอโนสเฟียร์ต้องตอบให้ได้ว่าชั้นเทอร์โมสเฟียร์นะคะ แล้วเครื่องบินบินอยู่ในชั้นไหนคะก็ต้องตอบให้ได้นะคะว่าเครื่องบินเนี่ยบินอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นคำถามนะคะเป็นข้อสอบที่จะออกใน ข้อสอบสนามแข่งขันต่างๆนะคะส่วนใหญ่เรื่องนี้เรื่องชั้นบรรยากาศนะคะข้อสอบจะไม่ได้ออก ในชั้นเรียนทั่วไปนะคะจะออกในข้อสอบแข่งขันนะคะข้อสอบสอบเข้าม.1 นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ทำความเข้าใจไว้นะคะเพื่อมีโอกาสนะคะได้สอบแข่งขันในสนามแข่งขันต่างๆนะคะจะได้ทำข้อสอบข้อนี้ได้ วันนี้พี่เคสซี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ